สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอธุรกิจแปรรูปยางพาราสู่แผ่นยางพารารมควัน โดยการพัฒนาโรงรมควันยางสะอาดต้นแบบค่ะ เราดำเนินธุรกิจแปรรูปน้ำยางสด โดยกระบวนการผลิตคือทำให้น้ำยางตกตะกอนรีดเป็นแผ่นและนำไปรมควันให้แห้ง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตเกษตรกรรายย่อยและกลุ่มชุมชน ซึ่งแผ่นยางพารารมควันไม่เพียงแต่ขายได้ในราคาที่สูงกว่า แต่ยังมีคุณภาพคงทน เก็บได้นาน ขนส่งสะดวก และเป็นสิ่งที่ต้องการของอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นยางรถยนต์ รองเท้า และเครื่องใช้ยางต่างๆ อีกทั้งยังช่วยลดกลิ่นเหม็นจากยางดิบ ทำให้เหมาะกับการผลิตในระดับชุมชนค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำยางสดจากเกษตรกรในชุมชน กรดฟอร์มิก และอื่นๆตามนี้ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนการผลิตนะคะ เราจะดำเนินการให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดค่ะ ในส่วนของรายได้จะขึ้นอยู่กับคุณภาพและตลาดในระยะเวลานั้นๆ เราคาดเดาว่าหากผลิตวันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมจะมีรายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องควบคุมคุณภาพอย่างดี การสร้างโรงงานรมควันจึงเกิดข้อควรระวังต่างๆ เช่นกลิ่นรมควันเนี่ยอาจจะไปรบกวนชุมชนทำให้เกิดผลเสียได้ค่ะ และราคาตลาดเนี่ยมักผันผวนตามตลาดโลกและคุณภาพ ทำให้เราต้องควบคุมคุณภาพให้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของโรงรมควันจะเป็นชนิดเตาแก๊สชีวมวล ซึ่งจะต้องตั้งห่างจากแหล่งชุมชนที่อาศัยอย่างน้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร ออกแบบให้มีระบบระบายอากาศที่ดี มี สอง ชั้น จะเผาควันและก๊าซตกค้างให้หมดก่อน และจะใช้ชนวนกันความร้อนรอบเตาช่วยให้เตาร้อนเร็วร้อนนาน ลดการสิ้นเปลืองพลังงาน ติดตั้งปล่องระบายควันสูง ตัวกรองลดกลิ่นเขม่าระหว่างเผาไหม้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้เชื้อเพลิงชีวมวลจากของเหลือทิ้ง เช่น ซังข้าวโพด กะลามะพร้าว ใช้ชีวมวลอัดแท่งจากชุมชน ลดขยะเกษตร ลดการตัดต้นไม้ค่ะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดการเถ้าเขม่าหลังการเผาไหม้ นั่นคือการนำเถ้าชีวมวลไปเป็นปุ๋ยชีวภาพหรือวัสดุปรับปรุงดินค่ะ ในส่วนของความน่าสนใจนะคะ หนึ่ง สามารถดำเนินการให้เกิดในระดับชุมชนได้ค่ะ สามารถใช้แรงงานคนในพื้นที่สร้างอาชีพกระตุ้นเศรษฐกิจ สอง เพิ่มมูลค่าจากน้ำยางสดได้ สองถึงสาม เท่า เมื่อเทียบกับการขายน้ำยางสดหรือยางก้อนทั่วๆไปค่ะ และ สาม ใช้เครื่องมือพื้นฐานที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ใช้พื้นที่น้อยในการทำค่ะ สี่ ต่อยอดและพัฒนาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ค่ะ หากเรามีมาตรฐานที่ดีเนี่ย ก็จะสามารถเป็นสินค้าโอท็อปหรือสินค้าจุดเด่นของชุมชนนั้นๆได้ค่ะ ในส่วนของประโยชน์ของธุรกิจนี้นะคะ หนึ่ง เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตยางพารา สอง สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร สาม พัฒนาภูมิปัญญาและทักษะชุมชน สี่ รองรับการพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์ขั้นสูงค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ การเติบโตของเราจะเกิดขึ้นจากการที่เกษตรกรเริ่มรวมกลุ่มกันจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน และจะมาร่วมกันพัฒนาแบรนด์ต่อรองราคากับผู้ซื้อได้โดยตรง เพิ่มรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ ในส่วนของต้นทุนและการลงทุนโดยประมาณนะคะ จะมีรายการค่าใช้จ่ายดังนี้ค่ะ และรายได้โดยประมาณของเราจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆค่ะ แต่อันนี้คือสิ่งที่เราคาดคะเนไว้นั่นเองค่ะ ตลาดของเรานะคะ คือโรงผลิตยางล้อรถยนต์จักรยาน ผู้ส่งออกยางพารา โครงการจัดซื้อจากรัฐ ตลาดแปรรูปกลางเช่น ยางโอท็อปและยางเกรดพรีเมียมค่ะ ในส่วนของข้อควรระวังนะคะ ต้องควบคุมความสะอาดสีและคุณภาพให้ดี ส่วนของแนวคิดที่เราจะต่อยอดนะคะ หนึ่ง แก้ปัญหากลิ่นรมควันรบกวนสิ่งแวดล้อม เป็นมาใช้เตารมควันแบบไร้ควันที่มีระบบควบคุมการเผาไหม้ จะตั้งพื้นที่โรง รมควันให้เหมาะสม เช่น อยู่ท้ายหมู่บ้านหรือใกล้ป่า ไม่ใกล้บ้านโรงเรียน หรือที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนค่ะ สอง ต้องควบคุมคุณภาพให้สม่ำเสมอ อบรมฝึกแรงงานด้านมาตรฐานการผลิต ใช้เครื่องมือวัดความชื้น อุณหภูมิ เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อม มีจุดตรวจสอบคุณภาพก่อนจำหน่ายด้วยค่ะ สาม แก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการต่อยอดเป็นธุรกิจ โดยรวมกลุ่มกับเกษตรกรตั้งเป็นสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชน เพื่อมีอำนาจต่อรองมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาการที่มีราคาผันผวนตามตลาดโลกค่ะ เราสามารถพัฒนาได้โดยการขยายตลาดในประเทศค่ะ เช่นผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนนั้นๆนะคะ นี่คือทั้งหมดของธุรกิจแปรรูปยางพาราสู่แผ่นยางพารารมควันโดยการพัฒนาโรงรมควันจากยางสะอาดต้นแบบที่เรามองเป็นจังหวัดสตูลเป็นต้นแบบนะคะในตอนนี้ พวกเราหวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการสร้างธุรกิจนี้จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้จริง เพราะเราเชื่อว่าการหนุนเกษตรกรคือหนุนชีวิต สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งเพื่อประเทศของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ